คุณกำลังฟังเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ทาง CGNPodcast ความเห็นอกเห็นใจเป็นสิ่งที่เราทุกคนต้องการมาก โดยเฉพาะในยุคปัจจุบัน ที่การแข่งขันในด้านเศรษฐกิจและความสามารถเนี่ยพุ่งสูงขึ้นอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ และในหลายๆครั้งที่เราต้องการความเห็นใจเนี่ย แต่ความเห็นใจดันสู้เรากลับ เพราะผู้คนต่างก็ต้องอดทนกับความเจ็บปวดจากภาระของตัวเองกันทั้งนั้นครับ เลยไม่มีพื้นที่เหลือให้ผ่อนพักเพื่อแสดงความห่วงใยหรือความเห็นอกเห็นใจต่อคนอื่นๆเลย แต่ไม่เป็นไรครับ เพราะเรามีแบบอย่างของการเป็นคนเห็นอกเห็นใจผู้อื่นให้ดูจากในพระคัมภีร์ครับ เป็นเรื่องราวตอนที่พระเยซูทำราชกิจของพระองค์ในโลก ไม่ว่าจะเป็นการประกาศข่าวประเสริฐ และการรักษาคนที่ถูกผีเข้าสิงด้วยความสงสารครับ พระคัมภีร์บอกว่า และเมื่อพระองค์ทอดพระเนตรฝูงชน ก็ทรงสงสารเขาทั้งหลาย เพราะพวกเขาถูกรังควานและไร้ที่พึ่ง เหมือนฝูงแกะไม่มีผู้เลี้ยง ในบทเฝ้าเดี่ยวของมานาประจำวัน ก็ได้พูดถึงเรื่องนี้ว่า โลกทุกวันนี้ยังเต็มไปด้วยปัญหา และผู้คนที่เจ็บปวด ซึ่งต้องการการดูแลอย่างอ่อนโยนจากพระผู้ช่วยให้รอด เหมือนผู้เลี้ยงแกะที่นำหน้า ปกป้อง และดูแลแกะ พระเยซูทรงสำแดงพระเมตตาแก่ทุกคนที่มาหาพระองค์ ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์ใดหรือเผชิญกับสิ่งใดในชีวิต เราพบพระทัยที่เปี่ยมด้วยความอ่อนสุภาพและห่วงใยได้ในพระองค์ พระเยซูทรงเห็นใจเราทุกคนและทรงเห็นใจคุณด้วยนะครับ พระองค์อยากช่วยแบ่งเบาความเจ็บปวดของคุณ และปลอบประโลมคุณให้หายเหนื่อย หายเสียใจจากอะไรก็ตาม และพระองค์จะทำแบบนั้นได้ เมื่อคุณเปิดใจยอมรับพระองค์เข้ามาโอบกอดหัวใจที่ปวดร้าวของคุณเอาไว้นะครับ แล้วคุณจะไม่เพียงเปี่ยมไปด้วยสันติสุขและความยินดี แต่คุณจะอยากส่งต่อสิ่งดีๆให้กับคนอื่นๆ เพื่อช่วยบรรเทาความเจ็บปวดให้พวกเขาได้อีกด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ได้ใหม่ ทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง CGNPodcast สำหรับคืนนี้ Good Night ครับ